สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ
แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย เบนซิน ปรับเพิ่ม สี่สิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบห้า ปรับเพิ่ม สี่สิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี แปดสิบห้า ปรับเพิ่ม สี่สิบ สตางค์ มีผลตั้งแต่วันที่ แปด เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีห้า เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า สี่สิบสามบาท สี่สิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบสามบาท แปดสิบสี่ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคาเก่า สามสิบห้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบห้าบาท หกสิบห้า สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคาเก่า สามสิบสี่บาท แปดสิบแปด สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบห้าบาท ยี่สิบแปด สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี ยี่สิบ ราคาเก่า สามสิบสามบาท สิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสามบาท ห้าสิบสี่ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี แปดสิบห้า ราคาเก่า สามสิบสองบาท แปดสิบเก้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสามบาท ยี่สิบเก้า สตางค์ ดีเซล B เจ็ด ราคาเก่า สามสิบสองบาท เก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสองบาท เก้าสิบสี่ สตางค์